อยู่ต่อไปก็มีแต่ช้ำเจ็บครั้งนี้ที่เธอก็ทำมันตอกและย้ำซ้ำเติมหัวใจเจ็บครั้งนี้คงต้องเจ็บเป็นครั้งสุดท้ายเพราะว่าฉันนั้นทนไม่ได้ ยอมเสียใจดีกว่ารักคนใจร้ายอย่างเธอ บอกว่ารักพันร้อนพันดีแต่วันนี้ก็ทิ้งกันง่ายได้ ไม่ฝันว่าตัวเธอนั้นจะทำฉันได้ยัง ที่วันนี้ทน ไม่ไหว เมื่อเธอหมดใจ อยู่ต่อไปก็มีแต่ช้ำ เจ็บครั้งนี้ที่เธอ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่มารับชมไลฟ์นี้นะครับผม
ซ้ำเติมหัวใจ เจ็บครั้งนี้คงต้องเจ็บเป็นครั้งสุด
สวัสดีทุกท่านทั้ง15คนดูนะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็มานะครับผมมายินดีนะครับกับนายกอบต.คนใหม่นะครับ และนะครับมีบางเพจนะฮะบางเพจนะครับมีบางเพจก็มาเขาเรียกอะไรอ่ะ มีบางเพจนะครับ มา เปิดประเด็นนะครับว่า คณะก้าวหน้านะครับแพ้เลือกตั้งอบต.นะครับ อยากบอกแบบนี้ว่านะครับ ถึงคณะ ก้าวหน้านะครับจะแพ้เลือกตั้ง บางอบต.นะครับแต่ก็มีนะครับ มีพี่น้องนะครับ ชนะเลือกตั้งอบต.โดย อย่างน้อยเขาก็อยู่ฝั่งประชาธิปไตยนะครับไม่ว่าจะเป็น สมาชิกของ พรรคเพื่อไทย นะครับหรือเครือข่ายคนเสื้อแดงก็ดีนะครับหรือว่า พรรค ไหนก็ได้นะครับที่เป็นพรรคตรงข้ามกับพรรคลุงตู่ได้หมดครับยินดีด้วยครับผมนะฮะ เมื่อวานผมก็ได้พูดคุยนะครับกับหลายๆท่านนะครับ FC ผมนะครับก็ยินดีนะครับที่ ชนะเลือกตั้งอบต.นะครับ ต้องบอกแบบนี้ว่าต้องยอมรับว่าเมื่อวานนี้ก่อนมีการเลือกตั้งอบต.นะครับมีการเทกันกระหน่ำมาก เกทับกันแบบ หนักมากครับ ผมพูดแบบเปิดอกแบบไม่อายนะฮะบ้านผมนะบ้านผมได้ 5,000 นะฮะ มาให้ถึงบ้านเลยฮะนะครับประมาณนั้นเลยนะฮะนี่คือการเมืองแบบ เขาเรียกว่า ไม่มีที่สิ้นสุดครับ ซื้อเสียงยังไงก็ซื้ออยู่อย่างนั้นนั่นคือประเทศไทยนะฮะ นี่คือการเลือกตั้งนะครับการเมืองท้องถิ่นแต่มีการซื้อเสียงกันแบบ การกระหน่ำเลยฮะมีการเกทับ กันแบบ ไม่ยอมแพ้กันฮะนะครับใครเงินหนา ก็เกกันแบบ เยอะครับเยอะครับ ก็ยินดีด้วยครับยินดีกับ ทุกท่านนะครับที่ชนะเลือกตั้งนายกอบต.การเมืองท้องถิ่นนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ ผู้สมัคร อบต.ของคณะก้าวหน้าครับอย่ายอมแพ้ขอให้สู้ต่อไปครับผมนะฮะไม่ว่าจะ การเลือกตั้งครั้งนี้จะแพ้นะครับแต่ขอให้สู้ต่อครับผมนะฮะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ก็ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะที่มารับชมไลฟ์สดผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ นะไม่เป็นไรฮะถึงจะแพ้คราวนี้นะครับยังมีคราวหน้าขอให้สู้ๆครับผมนะฮะผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งต้องสมหวังครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็ อีกหนึ่งเรื่องครับ พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ ผมและน้องๆนักศึกษานะครับ มีผมมีน้องๆเครือข่ายราม ถ้าผมจำไม่ผิดก็จะมีน้องๆทะลุฟ้านะครับพรุ่งนี้พวกเราต้องเดินทางไปที่สน.ชนะสงครามครับเพื่อไปรับทราบข้อกล่าวหา ในกิจกรรม นะครับ กิจกรรม ออกไปเรียกร้องนะฮะเมื่อวันที่3ตุลานะครับ พวกเรา นะครับเห็นต่าง ออกไปทำอะไรโดนคดีหมด นะฮะเดี๋ยวผมจะรอดูนะฮะ รอดูคนที่ไปทำกิจกรรมนะฮะกิจกรรม ไม่ว่าจะไป คัดค้านการยกเลิก112นะฮะออกไปแสดงพลังนะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่ รอดูว่ากลุ่มคนเหล่านี้ จะโดนคดีเหมือนพวกผมไหม จะเป็น2มาตรฐานไหมนะครับจะรอดูครับผมนะว่าประเทศไทยเนี่ย ใช้กฎหมายแบบไหนฮะถ้าโดนต้องโดนด้วยกันฮะนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับนะ ก็ขอให้ทุกคนนะครับเฝ้ามองดูครับว่า กฎหมายไทยเนี่ยนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนฮะนะครับผมไม่ได้ โจมตีใครหรือโจมตีเจ้าที่รัฐนะครับแค่สงสัยฮะนะว่า ทำไมพวกเราเนี่ยไม่ว่าเป็นผมหรือน้องๆนักศึกษาหรือกลุ่มต่างๆออกไปเนี่ยโดนคดีกันทุกคน ไม่ว่าจะจัดกิจกรรมเนี่ยอยู่กับที่ ไม่ปิดถนนไม่สร้างความเดือดร้อนใครแต่ถูกคดี แต่อีกฝั่งตรงข้ามนะที่ออกไปรณรงค์คัดค้านการยกเลิก112หรือแก้ไข112ออกไปเรียกร้องว่าตัวเองมาปกป้องสถาบันออกไปเรียกร้องขับไล่เอ็นนัตตี้หรืออะไรก็แล้วแต่ รอดูว่าคนเหล่านี้จะถูกคดีหรือเปล่าพลกนะฮะ หรือว่ารัฐ จะจัดคดีให้แต่ พวกผมอย่างเดียวนะครับต้องรอชมต่อไปนะครับ แปลกนะครับ เมื่อวานนี้เหมือนกันนะครับเมื่อวานมีม็อบนะฮะมีม็อบที่ราชประสงค์นะครับพอเสร็จม็อบรถเครื่องเสียงถูกสกัดจับ นะนี่คือเรื่องจริงรถเครื่องเสียงถูกสกัดจับแต่คนที่ออกมาที่เรียกถึงว่าศูนย์อะไรสักอย่างปกป้องสถาบันออกมากี่ครั้งตำรวจไม่เคยสกัดจับรถเครื่องเสียงเลย นี่ไงคือข้อแตกต่างว่าทำไมถ้าท่านจับต้องจับเหมือนกันสิครับ เอาเครื่องเสียง มาใช้กิจกรรมเหมือนกัน ท่านต้องจับเหมือนกันฮะ แบบนี้จะให้สังคมไทยคนไทยมองรัฐว่าเป็นยังไงแบบไหนฮะ เอาจริงมันทุเรศครับถ้าจับเหมือนกันนะฮะ ต้องสองมาตรฐานให้มันเท่าเทียมกัน อันนี้คือเรื่องจริงนะพี่น้องลองดูได้ครับ ฝ่ายไอศูนย์อะไรก็แต่นะที่ออกมาทำกิจกรรมอ่ะที่ใส่เสื้อสีเหลืองนะฮะ ที่ใส่เสื้อสีเหลืองนะฮะออกมาทุกครั้ง เจ้าหน้าที่ไม่เคยสกัดจับไม่เคยตรวจค้น ไม่เคยตามจับรถเครื่องเสียงแม้แต่ครั้งเดียวเปิดทางให้จัดกิจกรรมได้สะดวกสบาย ไม่ตรวจค้นด้วย แต่ที่กับพวกผมเนี่ยเมื่อวานพวกผมพี่น้องผมนะออกมาทำกิจกรรมโดนสกัดจับโดนตรวจค้นกันถี่ยิบ นะครับนี่คือความจริง ที่สังคมไทยเป็นอยู่ และจะให้เรียกว่าประชาธิปไตยได้อย่างไร นะ เนี่ยพวกท่านทำให้ประชาชนเห็นเองว่าพวกท่านนั้นไม่มีความเป็นธรรมเลือกปฏิบัติ รังแกคนเห็นต่าง สิ่งที่พวกเราออกมาพูดความจริงเนี่ยกลับถูกกระทำโดยไม่เป็นธรรม ทุกคน จะให้คนไทยอย่างพวกผมเนี่ย ไม่ด่าท่านได้อย่างไรไม่ว่าเป็นองค์กรอิสระ ศาล อัยการเจ้าที่นะฮะ โปรดนะครับทำให้เหมือนกันจับให้เหมือนกันครับ เชื่อพี่น้องครับเชื่อไหมครับคดีของผมนะฮะคดีของผม ถ้าคดีผมเกี่ยวการเมืองเมื่อไหร่ ผมทำผิดเมื่อไหร่นะ แป๊บเดียวจับผม ออกหมาย 1 ทุ่ม 2 ทุ่มจับผมแล้ว ไม่ถึงชั่วโมง ออกหมายเมื่อวานนี้วันนี้จับแล้ว ไม่เกิน24 ชั่วโมงจับผม จับไวมาก นะครับ แต่ที่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ไม่เห็นจับไวอย่างนี้เลยครับ ผมแค่สงสัยฮะสงสัยแทนพี่น้องหลายๆคนที่ออกมาเรียกร้องตอนนี้ครับนะอยากส่งเสียงถึง เจ้าที่รัฐครับ นะฮะ เราไม่ได้โกรธได้เกลียดกันแต่ท่านทำให้เป็นสองมาตรฐานเดียวกันได้ไหมครับ ถ้าจับเหมือนกันแจ้งข้อหาแจ้งเหมือนกันท่านอย่าทำให้ประชาชนเห็น ที่มันแบบเขาเรียกง่ายถ้าเอาคำหยาบๆมันบัดซบอ่ะมันทุเรศ พวกผมนี่โอ้โหตรวจค้นทียิบบุกถึงบ้าน ถามนู่นถามนี่คนกระจาย แต่ไอ้ฝั่งตรงข้ามที่ใส่เสื้อเหลืองออกมาทำกิจกรรมทุกครั้งท่านไม่เคยตรวจค้นไม่เคยจับไม่เคยแจ้งข้อหาใดๆทั้งสิ้นไม่เคยสกัดจับสกัดตรวจค้นรถเครื่องเสียงก็ไม่เคยจับปล่อยผ่านฉลุย แบบมาทางไหนกลับทางนั้นแบบง่ายดาย แต่ บางครั้งพวกผมเนี่ยเมื่อวานเนี่ยรถเครื่องเสียงจะกลับบ้านถูกตำรวจขับมอเตอร์ไซค์สกัดจับทันควันไวมาก นี่คือเรื่องจริงครับ อย่างเช่นเนี่ยคดีผมเนี่ย ผมไปแจ้งความผมโดนกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยบุกรุกที่บ้านทำลายทรัพย์สินข้าวของทำลายรถผมป่านนี้ยังไร้วี่แววเลยครับพี่น้อง เอาง่ายๆฮะ นี่คือคดีของประชาชนที่เดือดร้อน ดองเป็นหางว่าว นะครับ แต่คดี เกี่ยวกับการเมืองเนี่ยแจ้งจับไวดำเนินคดีไว มันเรื่องจริง ถ้าไม่ให้ประชาชนคิดแบบนี้จะให้คิดแบบไหนครับเจ้าที่รัฐ บางครั้งประชาชนเราก็อึดอัดใจนะมันก็มีความโกรธแค้นเนี่ยไม่แปลกใจฮะที่ถ้ามีการออกไปเรียกร้องและมีเหตุการณ์รุนแรงมันอยู่ในใจหัวใจประชาชนมันเจ็บแค้นอ่ะ ผมเชื่อว่าพี่น้องหลายคนเจ็บแค้นเหมือนผมฮะ บางครั้ง เราก็น้อยใจว่าทำไมเราแม่งออกไปเรียกร้องเฉยๆเนี่ยแบบสันติวิธีเนี่ย ทำไมต้องทำแบบนี้กับเรา บางครั้งเนี่ยนะครับประชาชนมันก็มีความอดทน มีขีดจำกัด นะครับ ถ้าวันหนึ่งเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเป็นเหมือนพม่าเนี่ย ประชาชนจับอาวุธสู้กับเจ้าที่ ประชาชนจับอาวุธฝึกอาวุธเนี่ยเหมือนพม่าเนี่ยแล้วยิงกับตำรวจเนี่ย นะฮะจะเกิดอะไรขึ้นฮะ ตายทั้งสองฝั่งฮะ ผมว่ารัฐเนี่ยเจ้าที่โปรดเห็นใจประชาชนเห็นอกเห็นใจพวกเรานะครับพวกเราไม่มีเจตนาที่ไปสร้างความรุนแรง เราไม่มีเจตนาที่จะไปทำร้ายเจ้าที่หรือทำร้ายใครเผาบ้านเผาเมืองไปก่อความไม่สงบนะฮะ ก็ออกไปเหมือนกับกลุ่มเสื้อเหลืองนะครับอย่างนั้นเลย เสร็จก็กลับ แต่พวกเราเนี่ยผิดแค่ว่าพวกเราถูกดำเนินคดีไวและฝ่ายเดียวนะครับก็ฝากถึงเจ้าที่รัฐด้วยครับว่า มาตรฐานต้องเท่าเทียมนะอย่าสร้างความแตกแยกสังคมด้วยมือเจ้าที่รัฐเองนะครับ ขอบคุณครับผมนะฮะ ก็วันนี้ก็มาไลฟ์สดนะครับก็ผม ป่วยไป2 วันนะฮะเป็นไข้นะฮะเบื้องต้นก็ตรวจโควิดแล้วไม่เป็นนะฮะก็ ปลอดภัยดีครับผมนะฮะ ก็พรุ่งนี้นะฮะพรุ่งนี้ก็ เวลา 10 นาฬิกานะครับ 10 นาฬิกานะครับก็ ใครมีเวลาว่างก็ไปได้ฮะพรุ่งนี้ก็มีผมมีน้องๆเครือข่ายรามน้องๆทะลุฟ้านะครับ ก็จะไปรับทราบข้อกล่าวหา ในคดีกิจกรรมชุมนุมออกมาเรียกร้องทางการเมือง นะครับที่สน.ชนะสงคราม ครับผม ก็ก่อนจบไลฟ์นะฮะผมฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนที่ออกมาเรียกร้องอยู่ตอนนี้และน้องๆทุกคนที่ยังถูกจองจำอยู่ในเรือนจำตอนนี้นะขอเป็นกำลังใจให้นะครับและขอ ให้กำลังใจกับ ผู้สมัครนายกอบต.ทั้งสมหวังและก็ผิดหวังก็ขอให้สู้ต่อไปและขอให้คณะก้าวหน้าสู้ต่อไปครับผมก่อนจบไลฟ์นี้ผมม่อนอาชีวะก็ขอขอบคุณครับ